อืม มีด้วย อืม
เป็นไงคะคุณ เพลิน เพลินแล้วลูกกู จะกินหรือยังน่ะน้ำเต้าหู้น่ะอวบ กินใส่ถุงเท้าด้วย เดี๋ยวรถมา
กินแล้ว
เล่นแล้วก็ใส่ถุงเท้าไปด้วย
ไป
อะไรเจ้า
แล้ว
นี่เดี๋ยวก็พอเราได้กินอีก
ใส่ถุงเท้าได้
เอ้ยให้บางมันเล่นก่อนก็ได้บางอิ่มแล้วเหรอ
ครับ
บางรถมาแล้วบางใส่ อวบไปโรงเรียนดีบางเลยถุงเท้าอยู่โน่นอิงนั่งทับอยู่ไง
โอ้ย
เหยียบแม่งหัวมันอะ โมงครึ่งแล้วเราเถอะ ยังไม่ต้องรีบรอใส่ไปเถอะเพราะว่านิมี่มันยังไม่มาจากฝั่งนู้นเลย รถอิงอะรอได้เสมอ มีอะไรก็บอกกูหมิงมันรู้เปล่า นั่นอะ บางอะยัดเข้าไปให้มันลึกๆหน่อย
เออ
จะน้ำไปกินโรงเรียนด้วยป่ะน้ำเอาหรือเปล่า
ไม่
น้ำเปล่าอะ
ไม่
ใส่กระเป๋าไปป่ะ
ไม่โอ้ยไม่อร่อย
โอเคก็ไปซื้อเอาข้างหน้า รู้เรื่องอยากกินอะไรก็ซื้อเลย ไม่ต้องเหลือตังค์กลับมาหรอกแหมกินให้หมดนั่นแหละอยากกินอะไรหนูก็ซื้อมา
ไม่เล่น
มันล่อก็ให้บางเล่นของก็ได้กูบอกอยู่ทั้งวันเลยนะ
มาเขาเนี่ย
กรอบ
แกมัน เอ้ยอวบ อวบก็อยู่ทั้งวันปะ
โทรศัพท์นะมันต้อง
ความปลอดภัยของคุณแค่พวกนั้นนะ
เมื่อวันหรือเปล่า
อย่าบ้าคลั่ง
อีเมื่อวันนะมันไม่มีใครนะ
อิงเอาใส่ไว้ในกระเป๋า
มันเล่นไปแล้วอะ
ใส่กระเป๋าเสื้อเดี๋ยวอิงลืม
ครับอลี่มันแบบอลี่มันไม่สบายว่ะอลี่มันก็ไอใส่แมสผมเนี่ย
เออไม่เป็นไรหรอก มีกันได้เสร็จมันไม่ตายแล้วแหละดูแล้ว
มันเอาเขานะเมื่อวานก็เล่นไปแล้วอะโทรศัพท์อะมันกระลิบอะ
โกง
เออ
ผมไม่เคยเห็นท่าเลยตัวนี้เลย
อัพต้นหอมเลย
ต้นหอมอ่ะ
ค่าลึกลับมันอะ
สามท่านี้ เตรียมวางดาบ
มันจะเปลี่ยนท่าไป
มันจะค้างในท่านี้เลยแล้วเรากดมันก็เปลี่ยนท่าได้ แต่มันถ้าเริ่มต้นอยู่ในท่านี้
พุทรา
ซา
เอาท่าเนี่ย
เหมือนตอนไปเหมือนเรียนลูกเสือเลย <laughs> นี่ไม้งามอันนี้ไม้งามอันนี้คนที่เรียนกันลูกเสือแล้วจะก็ทำท่านี้กัน <laughs> อะไรนะเขาเรียกอะไรนะนั่นแหละอะไรนะ ตามระเบียบพักปะ
ขี่รถแล้วมัน รถคันอื่นมาแล้ว
ไม่เกี่ยวกันเลย เฮ้ย นินจามีสองท่ามีสามท่าเลยตอนแรกเราเห็นมีสองท่านี้ไม่ใช่ไง เนี่ย มันท่านี้มันตอนไหน
ไม่รู้
ท่าอะไรอ่ะ ท่าคนเอาตัดต่อมือกับคนติดตูดมันได้เลยนะ <laughs> โอ้ยตัวติดตูด
อันนี้ เปลี่ยน skin เลย เป็น Dark Force
เออ
Dark Force Dark Force เลเวลอะ
จะไปกดตาม W ทำไมตามมันดิความหายาก มันจะได้แบบ ตรงช่อง ดาร์ฟอร์ดอะไรสกินทั่วไป
มันไม่มี skin อื่นแล้วเหรอเออทำไมเขาไม่อยากได้ skin นี้เหมือนกัน
สกินเนี่ย
อยากได้ เก็บตังค์ไปซื้อนี่เถอะ แล้วนี่มันได้จากไหนเนี่ย อย่าบอกนะว่าแรกอ่ะ เนี่ยไอ้ควาย
แต่โชคดีก็สุ่มได้นะ เกลือดีกว่าเพราะว่าเกลือเห็นทำหน้านิ่งทั้งเกมอ่ะ เฮ้ย จริงดิ เกลือที่มันทำหน้านิ่งทั้งเกมมันมีหน้ายิ้มด้วยล่ะ เออ น่าจืดไหมอ่ะ ดูอะไรดีเออลองดูตัวนั้นดิ พูดถึงเกลือแล้วพูดถึงปลาหมึก น้องหมึก vs น้องโอ ลาวิกแล้วไอ้เนี่ย นี่ดูดิวง รูปทรงแม่งเขินลาวิก ตัวสีเขียวด้วยไม่ใช่เลย ไปหาไป เนาะ นี่ท่าเริ่มต้นของฉัน นี่ท่าเริ่มต้นของไอ้นักกล้ามมาเลย ท่าเริ่มต้นของมัน ท่าที่สอง ท่าที่สองฉัน เนี่ยท่าที่สาม
เห็นแล้วไทยสามอ่ะ
เอาไปตัวอะไรต่อ เที่ยงเนี่ย
ตัวมะนาวตัวมะนาวแต่แกอ้ามเห็นเหมือนเดิม บักเล็กบักเปิ้ล
เฮ้ยทำไมแกไม่เอาดู
เขาบอกว่าแกห้ามดู
ทำไมอ่ะ
เขาจะทำแบบแกเมื่อกี้
ไม่บอกอ่ะ
ให้ดูที่ตัวสกิน
นึกว่าแกจะ ตอนแรกเขาก็เชื่อแต่ว่าหลังๆเนี่ยว่าต่อไปเดี๋ยวแบบแอปเปิลเขารู้ว่าแกจะเปลี่ยนเป็นดูเป็นตัวอื่นแล้วเงี้ย
ท่าที่สอง มัทธนูแห่งสายลม
เชอร์เบตเชอร์เบตต่อไปเชอร์เบต เชอร์เบต
คนรอเลยจะพ่อจ๋า
ก็เติมผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชาย
เกมเชอร์เบตมันอ้ามเชอร์เบตผู้ชาย ค่าโชว์กาก ใช่ปะ ตัวนั้นดิ พันปีพันปี หลวงพ่อดิหลวงพ่อ นะโม นะโมตัสสะ เออนะโมนะนะโมดิ หลวงพ่อนะโม
น้ำลายเต็มเลย
อยู่แค่เนี้ยโอ้โห ไปเดินทางไปแล้วกันชมพูทวีปกันเนี่ย ไปแล้ว
น้ำลาย
เอ้ยนางฟ้านางฟ้านางฟ้า
นะโม
นางฟ้า
นะโมตั้งนะโมนี่มันโคตรจริงๆ
นางฟ้า
ตื่นตอนเช้าออกบิณฑบาต
นาเสตมะ
ตั้งนะโมนี่มันก็จริงๆนะโม นะโมตั้งนะโมนี่มันก็จริงๆ
น่าเอ๋ยจังอะ
ตื่นตอนเช้าออกบิณฑบาต
เดี๋ยวเราดีตอนที่มันไม่ใส่หัวเป็นยังไง
ได้ งานนี้ออกบิณฑบาต
ไม่ลงหัว น่าเอ๋
เก็บมาม่าไว้กินตอนเช้ากินกาแฟไว้กินตอนเช้า
เชอร์เบตยังไม่ได้ลองเลย มาปกป้องเฮ้อ ก็คือทีมฮีโร่ออกทีมฮีโร่ออกโรงพวกหนึ่งนะเออ ที่ต้องโซ่ฮีไอสัตว์นะ ครบแล้วรูปปั้นนางฟ้า รูปปั้นพรเทวขอพรเทวดา
ขอเล่นนะ
แล้วมันเป็นบอสได้ไงนะไอ้ตัวเนี้ย แกว่าปะ บอสแต่ละตัวมันคืออุปสรรคธรรมดาธรรมดาไม่ใช่ไง